สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม King of Fighters AllStar อ่า ก็ผมได้เรียบร้อยแล้วนะ อยากรู้หรือเปล่าผมได้กี่ดาว อ่า มาลองดูกัน จากได้เกลือหนักๆ เกลือเจ็บๆใช่ไหม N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  ฟุบ น่า <laughs> อะไรหนอ ดาวแดงแล้ว อ่า ก็สกิอะไรหนอนะ <laughs> ไม่เรียกว่าไงสกิอะไรหนอ ก็ผมดาวแดงไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปว่าผมสุ่มมาได้ห้าดาว มาลองดูความเจ็บปวดกันหน่อยนะ ว่าผม มาถึงอันไหน ก็จากที่ว่า อ่า แจกมาห้าหมื่นนะ <laughs> ผมใช้เกลี้ยง และของเองก็มีอยู่ประมาณ อ่า แสนกว่าใช่ไหม แสนห้า ผมก็ใช้เกลี้ยงเหลือแปดหมื่นสามพันอ่ะ ผมปั้นๆเอาอ่ะ คือจากคอนลัมโบอ่ะ ผมกะว่าจะเก็บไว้สักเก้าหมื่นนะ เออ ยังไงต้องล้างตู้ต้องเอาหมดอ่ะ แต่ผมอยากได้สายสีแดงนะ เพราะผมมาสองตัวได้ทั้งมุกไข่สายสีม่วงแล้วก็ สกิไอสายสีนี่นะ สีทอง อ่ะ อ่า ตรงนี้ อันนี้ดูมันช้ำใจมันแกล้งผมอะ ดูเลย <laughs> ผมเหลือสิบครั้งอะ ผมก็จะสามารถได้เลยอะ ได้ ได้ ได้ตัวการันตีอะ แต่ว่าเพื่อนๆดูนะ คือผมได้มามันก็ไม่มีค่าสำหรับผมอะ บอกตรง เหตุผลอะ ถ้าผมได้มาหนึ่งชิ้นผมก็ขึ้น คือถึงผมได้มาชิ้นเดียวผมก็ขึ้นกุซายไม่ได้นะ แล้ว อ่า ไก ไกไซคินี่ก็อดแล้วนะ คือผมอยากเอาตัวไป ไปแลกกับเป็นเอสอะ เออ แต่ว่าเอสผมไม่ได้สุ่มตู้เอสอะไรได้มานางเนี่ย คานิคนเดียว อ่า มากิคนเดียวนะ ของมากิ อาคุระมากิ ตัวเดียว ไม่ ไม่ปรุงในปั้นอะไรเลย ส่วนเซตนี้ เดี๋ยวมา มา
失せろ。
อ่า ดูตรงนี้ เซตนี้ผมได้เฉพาะที่ไปแลกนะ อีเวนต์ แล้วได้ออฟมาสองใบ ได้ทำมาตายสองใบ อย่างที่ผมสุ่มในการ์ดนั่นแหละ อืม ไม่ ไม่มีอะไรเลย ผมก็เซตปล่อยวางฮะ ผมไม่อยากเสียมากกว่านี้นะ มันเจ็บ แล้วถามว่าผมสุ่มไปเยอะขนาดไหนเนี่ย ผมพาไปตรงนี้ อ่า กิจกรรมร่วมมือทีมนะ ก็ อ่า คะแนนส่วนตัว นี่ <laughs> หน่วยหน่วยพันหมื่นแสน แสนกว่าอ่ะ อืม แสนกว่านะ แสนสอง คือผมว่าการ์ดมุกไคเป็นอะไรที่ว่ามันโคตรแพงอ่ะ ใช้รูบี้ใช้แต้มมันโคตรโคตรเยอะเลยอ่ะ เนี่ย เออ สุ่มฟงสุ่มฟรีนะ อืม โคตรเยอะอ่ะ เป็นอะไรที่ว่า โอ้ย ใช้ของเยอะมาก กว่าจะได้การ์ดเข้ามานะ ครับ อันก็เราลองไปลองดูกันหน่อยนะว่ามันจะเก่งไหม ก็ไปลองด่านนี้เลยด่าน อ่าครับ เราก็ได้ดาวแดงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตีกิวดูนะว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะ อ่าฮะ เทกับกิวดีกว่า เพราะอัปเดตใหม่รู้สึกว่ามีคนกระเตื้องมาเล่นเยอะขึ้นนะ อ่า เอาเป็นนี้กว่าสาม สามร้อยกว่า สามร้อยห้าสิบหก มาลองดูว่าผมจะกวาดเขาได้ไหมสบอสยักษ์นะ อ่า ผมจะทีมนี้นะ อ่า ทีมนี้แหละ สองล้านกว่านะสำหรับไซกิไอ้ร่างอะไรหนอนะร่างแปลงร่าง อือฮึ แล้วก็มุกไคนี้ล้านกว่ากว่านะอ่ะฮะ ไปไปดู
ほら。あがいてみろよ。
อืมกวาดไปก่อน
Ready? Fight!
เซคิผมแนะนำให้เล่นแบบ พี วี พี นะก็เล่น พี วี อี เล่นได้แต่ว่าต้องเล่นเฉพาะ มาพวกตัวละครที่ว่ามี พวกมันไม่ค่อยเยอะ อ่ะเพราะท่าเขาก็เหมือนกับท่ายืนตีซะส่วนใหญ่นะไม่ได้ท่าที่ว่า ตีกว่าทั้งสนามนะ รู้สึกอ่ะแล้วก็ท่านี้เอาเวกคือ ไอ้ไม่ต้องกด skill นะพยายามกดไอ้กดตีปกติเนี่ยมันจะเป็นการพ่น เป็นการปล่อยปล่อยพลังนะเลือดเยอะเลยแหละอืม อ๋อ ชาร์จไปแล้ว เออเออ เออหกมา ต้านทานมึน ไม่ต้องยิง อือฮึ ใจไหม เยอะเยอะเยอะ เนี่ยไอ้กดนี้ไปเลยกดหมัดธรรมดาโอ้ยอีกแล้ว เดี๋ยว โจมตีแรงมากอ่ะ นี่มันท่าสลับรี skill นะ ตัวเบิร์ดอะรี skill ก็นี่เป็นท่าเฉพาะนะถ้าเป็น ไอ้ ไอ้ไอ้ ลูกใครอ่ะมันจะกลายเป็นเกราะนะ ถ้าเกราะ ยิงแล้วยิงแล้ว ตาย มุกใครจะกดตรงนี้กลายเป็นเกราะ ไม่มีเกราะ ทนได้ ที่ทนได้อืมชนะ ตีไปครึ่งหนึ่งอ่ะเออ แรงจัดจัด อ๋อเกือบครึ่งนะตีไปก็ได้อยู่ มาเรามาลองตีกิวนี่มั่ง ที่ผมเคยตีอ่ะผมเคยตีได้ถึงอันดับอันดับหนึ่งอยู่นะตีอยู่ก็ร้อยร้อยกว่าแหละเออร้อยกว่าบีแหละ เดี๋ยวไม่รู้ไม่ดูนะก็ได้อันดับหนึ่งมาสองตั้งสองชิ สองสองด่านนะสองบอสเลย อ่าลองดูบอสนี้แล้วกัน อ่าด่านนี้ผมไม่มีแบบว่าแพ้ท่าแพ้ทางนะอ่าก็เลยว่าเล่นแบบนี้ไปแหละเพียวๆต่อสู้อัตโนมัติ
ほら、あがいてみろよ。
Ready? Fight!
อืมไป อืมตีมาใช้ทำไม่ตาย อ่าอย่างนี้ผมบอกนะคือไซกิเขาจะเน้นแบบว่า พี วี พี แบบตีบอสมากกว่าไม่เน้นแบบว่าบุกด่านลุยด่านนะพวกนี้ เพราะท่าเขาก็มีเป็นท่ายืนยิงอ่ะอืมยืนสวยๆแล้วก็ ก็ตีผมท่าท่านี้หนูไหมคือปล่อยพลังนะปล่อยพลังมารัวๆเลยแหละ พยายามฝึกท่าโจมตีปกตินะอย่างเช่นสองเนี่ยไม่มีท่าเนี้ยคือมันแค่ว้าไปไม่ได้กวาดทั้งสนามอ่ะไอ้ท่าไซอ่ะ อืมเก็บ อืมได้ก็ปล่อยพลังก็ เสียว ตัวนี้หลบก่อนแล้วก็แล้วโกงมันเพียงเฉยๆนี่ก็พอแล้ว <laughs> มันก็เข้ามาเอง อืม ไป อืม นั่นผมเรียกอะไรภูเขาไฟความมืด บ่อความมืด อืมใช้ความมืด อืมมันมันมันไม่เข้าไปกระแทกไอ้ได้อีกสองมันแค่ว้าไปไปต่อยนะเออ ว้าไปตบอ่ะไม่ได้แบบว่ากวาดทั้งสนามอ่ะ ผมว่ากุซาฮิเล่นง่ายกว่านะกับไซกิร่างอะไรหนอ มาผมลองหน้านี่ที่ผมต้องการ ยิงครับยิงเลยยิงเลย ยิงรัวๆนะมันก็มันก็จะสามารถ ทำให้เรายิงแรงแรงขึ้นนะ อืม อ่าร้อยกว่าแล้วผมว่าผมได้ได้หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ ดีก่อน ยังเก็บก็อืมดีแบบโกงๆนะ เนี่ยโกงมากอ่ะ มา ว่าท่านี้เป็นท่า finish skill ลองลองไปนะ ท่านี้เป็นท่าเนี่ยไม้ตายรองอ่ะยิงยิงยิงอย่างเดียว เขาเล่นมันดีของเขาอ่ะไม่ใช่ว่าเล่น เล่น ถึงไม่เล่นไม่ง่ายก็เล่นเล่นมันนะ อ่ะอ่ะ อืม ไปไป อือฮึ คุ้มค่าการสุ่มอ่ะ เอายิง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 ตกไป มันจะทำให้ศัตรูช้าลงด้วยนะ เออทำให้เข้าหาเราช้าลง สองร้อยกว่าแล้ว ไม่ได้ดูแต้มเลย
生きてる意味もねえな。
อ่า
虫けらが目障りなんだよ。
อืม ยิงไปเรื่อย <laughs> สองร้อยเจ็ดสิบ
言ったろ、変わることなんてねえって。
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ดู อ่าอันดับหนึ่งฟ้ามา เขาอ่อนหรือว่าเราเราเก่งว่าเราไม่รู้นะ ไปดูหน่อยก็ใช้ตัวอะไรวะ อ่า ไม่ใช่ตัวอะไร อ๋อ ก็ยังไม่ถึง อ่า เวกดาวแดงนะ แต่ว่าซูมแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะ <laughs> ไปกินเขาอีก ไม่เหมือนเราเจ็บมาเยอะ อืม ไม่เหมือนเราเจ็บมาเยอะ อ่าครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องผม อ่า เดี๋ยวหอคอยตรงเนี้ย ผมก็ไปศึกษาอีกที ผมตีไม่เข้าจริงๆนะ เนี่ย ไอเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปศึกษาอีกหน่อยนะ ผมตีไม่เข้าอ่ะ เออ มันเป็นอะไร ผมขอไปตวงดูนะ ว่ามันต้องมีอะไรกันแก้อะไร แต่มันต้องผมว่ามันต้องเกี่ยวกับไอ้นี่ story นี่แน่นอนอ่ะ เออ ต้องมีอะไรสักอย่างแหละ ก่อนต่อสู้อะไรนะ หอคอยดวงตาชั้นหนึ่งก่อนต่อสู้อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวลองดูมันจะเกี่ยวอะไรด้วย จังหวะนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย